ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตื่นได้แล้ว พ่อกับลูก ตื่นได้แล้วค่ะ ช่วย งงมาก จะมานอนอะไรคะ ถึงแล้วค่ะ นี่พี่น้อง ช่วยตื่นค่ะ ช่วยตื่น มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง โอ้ย
เอ้ยแต่ไปไหนครับ
ช่วยตื่นค่ะ งงไปเบิด ขับรถคนเดียว 350กิโล งงมาก อะไรคะเนี่ย งงมาก ครูไก่บอกจะขับเปลี่ยนนะคะ นอนหลับจนถึงภูพานเฉยๆไปเลยค่ะ งงไปหมด กว่าสิฮอดพี่น้อง โอ้ย
ฮอดบ้านแล้วแต่
เอาก็ฮอดแล้วตัว
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วคนขับเนี่ยจะตายแล้ว <laughs> ฮอดแต่ได้นอน ช่วย นี่ถึงแล้วนะคะ เก๋ชมพู่อยู่บ่นี่ เก๋ เก๋แล้ว หยังคือถอยรถ
นี่ไปจอดรถแล้วมองเข้าก่อน
เอาจอดไหนอะ
มันละซ่องซ่องนี่นะ นี่เขากำลังอันเขาใส่กัน
โอเค โอ้ เมื่อยหลาย
ฮอนแซ่บ
ถึงบ้านของอาน้องมานะแล้วนะคะ โอ้ย จอดซ้ำนี่ล่ะ อะไรคะ ไหนบอกจะมาขับเปลี่ยนคะ
เขียวมาก
ช่วยตอบก่อนค่ะ ไหนบอกจะมาขับเปลี่ยน
ก็บอกดูดิเลยว่า อันนี้ก็ให้บอกให้
งงไปเบิด โอ้ย
พรุ่งนี้ไปหา
ไปหา
ผมยาก่อน
สอนหาย โอ้ โอ้ย ตายแล้ว ป๊าด เธอเสือบอฉันจอดรถรอบเดียวเลยเด้นี่
อะไรมอง
ตั้งแต่บุรีรัมย์อ่ะ
ปั๊มนะบ่
จอดรถก็คือได้มาจอดพักอยู่นี่เลย นี่บ้านคุณอานะคะ ตอนนี้ใกล้ชิดแล้วพี่น้อง 350โล
มาแล้วเข้ามาเนาะเออ
โอ้
ฮอดแล้วพี่น้อง บ้านน้องมานะ
จนว่าสั่น <laughs> กาแฟแก้วหนึ่งเอาจนว่าสั่นเนาะ
เฮ็ดผมดีๆนะเป็นลูกเอ้ย
มันไม่เป็นที่ไหน มาอันนี้
มาถึงแล้วนะคะ
ฮะ
คือเร็วเถอะว่ะ
ผมมานี่แม่นแม่ป้า
อุ้ย 7 โมงได้นี่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่กะว่าฮอด8โมงอ่ะเธอคิดว่าเอาฉันเหยียบตรงใด
ไปจักโมงนี่
7โมง
นอนจั่งใดอยู่
นอนจากใดให้ฮอดภูพานเลย ให้ถามจากใดก็นะ
อึดเดียวเลยว่ะ
ผมขึ้นนะพวกกันนอนได้ได้หรอ ปึ๊บเลย
บักท้องห้องเอียงอยู่นะ
ก็นอนกันนะ
นี่ฮอดแล้ว พี่น้องโอ้
แม่ลู
แม่
กสาวคือบ่ออกมารับเนาะ
แม่
เฮ้ย บักท้องเอิ้นหับแล้วนะ
นี่เด้
มาแล้ว ท้อง เอียง ปะ โอ้ยลูกเต่าก็จะแม่นหลาย สวัสดีครับ นี่ ถึงแล้ว โอ้ยขาสั่นเบิด ป้า
แม่สวัสดีครับแม่
เฮง เฮงเลงมาสั่นสวัสดีครับยันบ่ทัน
ต้มไก่หาจะลกผลแล้ว
<laughs> ต้มไก่หากะลุกคนแล้ว
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่เราซื้อไม่มีกินไว้
ไม่ได้ถามไอ้ส้มผู้ว่าอันว่าอันนี้
นี่ เอาเราไปใส่บัดนี้
ผู้บ่
แม่นครับ
ไปส่งเด็กน้อยนักเรียน
เอ้ยดีใจหลายเนาะ
โอ้
ดีใจหลาย
เขาเอาแต่อันนั้น
พูดล่ะพูดล่ะพูดล่ะ พูดล่ะ
<laughs> นี่ โอ้
ดีใจหลายพูดล่ะ
ลูกเต้าก็ได้ นี่
นี่
โชว์สกายคิกไปเลยหนึ่งแมตช์ หนี
ซื้อเตาแก๊สมา
มีเตาแก๊สแล้วซื้อเตาแก๊สไปแล้ว
นี่มานี่เร็ว โอ้โหโอ้เออเออเออ
เออ
เออเลิศนู่นเจ้าของอยู่นู่น เอาเอาเอา
มันไม่รู้สินะ
เออ มันอ้วน
มีลูกตัวนี้
ฮะ
อีชาเขียวมีลูกป่ะแม่ มีลูกประมาณนี่
ลูก
หยุดเลยหยุดเลยโอ้โหโอ้โห
ว่านอนบ่ฮู้มีจักเที่ย
เอาจะ
ยาวเลย
เอาลูกขับรถนิ่มปานนันหุ่นเตียว
แบบยานอนแบบนอนยาวเลยอ่ะ
ยาวคือกัน
แป๊ด เอา นั่งเงียวบ่นี่
ไปเหี่ยว
หมาคือจังเหยียบ
อ๋อมันคือบ่เคยเหี่ยวเกี่ยวมันแล้วถูกพื้นบ่
เออน่าจะแมน <laughs> เออแล้วถูพื้นนี่เด้ห้อย
ตาหัวบ่ดิ
บ่ได้ซาเลย
น่ะ
เปิดเพลงจนว่าจบจักรอบกัน
เออ
อิหยัง คือปวดหัวบ่ได้ขับนำหมู่
เออเดี๋ยวปวดหัวอะไรคะ
ไม่ได้ปวดหัว อยากนอน
เออ อิหยังเกาะ
อยากนอน
อยากเอาอยู่รปภอยู่ติ
เออ หน่ายมาก
เออ
โอ้
มันต้มกับเรื่องเผามาสั่นว่าได้หอดไรดอกว่าสั่น ต้มเลยมันห่อน
นี่โอ้โหไอชาเขียว โอ้โหน้องชาเขียว
มันห่อนมันหอดทอดแล้ว
โอ้โหโชว์พุงไปแล้ว
บ่มึนบ่ค่อยเสีย
ว้ายว้ายเดี๋ยวเห็นมิจิ จะเห็นมิจินะ กลับคืน
ตำแตงปิ้งปลา
มันจะเห็นมิจินะชาเขียว นี่นะคะ คุณยายเพิ่งหลกขนไก่เสร็จนะคะ ล้างต้มน้ำพี่น้องโอ๊ย
สาวบ่มีสิ
ออกมาบางตี 3นี่เด้ยาย
ฮะ
ออกมาบางตี 3
บ่เรียนมาเบิ่งอันนี่รับกินยายากลุ่ม รับบุ้งมา
นอนยาว นอนอ่อนปั๊บนอนอยู่เลย
ฮ้อนแล้วลมมันเปิด
สองคนก็นอนยาวจนเอาฮอดภูพานอันนี้บ่ฮอดบ่ก็มีหมู่เว้าคนขับรถก็ได้
ปัดอันนี้แน่แล้ว
แต่หอดเร็วอีหลีเฮา
หอดเร็วยังว่าอันว่า
หรือว่าเฮานอนว่ะ
จะตั้งข้างเด้อเฒ่าว่าซั่นให้เพิ่นมากินฮอดว่าซั่นเพิ่นได้หยังกำลังสิข้างเลยนะ
คุณผู้สาวไปไสล่ะ
ไปส่ง
ไป
ส่งอันปาล์มก็ไปทำสี
ส่ง ลูกที่โรงเรียน
เอาผู้ใดไปเลี้ยงงัวซั่นน่ะแม่
พ่อนั่นแหละท่านได้ไป
นี่
ปวดเปยแล้วบ่นี่
ก็บ่เห็นงัวคั่นน่ะ
นะครับ
เออ
โอ้แม่นอันลิ้นอ้อยบอกว่าอันบ่ให้พ่อไปเลี้ยงอัน
โอ้
มีตะก้อนว่าซั่นเอาหัวเอาควายลามก่อนว่าซั่น
ตาจะหลับแล้วพี่น้อง
กอดดูค่ะเซลกอด
หอม
มา
ขา
หอมหอมแก้มจักฟอดกันน่ะ
แม่
หอม
โอ้เดี๋ยวปิดน้ำก่อน
เออสีดำแล้วนะ
<laughs> เขินวะนี่
เกินแล้ว
เขิน
เวลากลับบ้านคือเป็นย่างคล่องๆกว่านึง
เออ
คือบ่
เออ
บ่คล้องก็ต้องคล้องกินยา
คือได้เซาปวดตัวนี้
กินยาสองสูตรไว้เดี๋ยวสิย่างลากขาบ่นี่บ่ได้
นี่
เอายานี่ไว้
อีพ่อดิสะ
นี่
พ่อไปเอาอันนั้นดูเอาข้ามาต้มไก่
นั่ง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 
นั่งก็ได้ดอก
ขาอ่อน
ได้ยิน
ค่ะข้าอ่อน ต้มไก่ก็สิเผาปลา
อืม
หอมแก้มฟอดหนึ่ง
ไปเฮ็ดก็คือฮอดคือฮอดไปเฮ็ดกะ
โอ้จะเมียนจอยจอยนะลูกเอ้ย
ก็คือเก่าหั่นแหล้วคือเก่า
ตอนนี้ได้บังคับกินข้าวซุได้บังคับกินข้าวซุมื้อเนาะ
เอาเนื้อเอาหนังแม่ไปน้ำแน่นี่ เอาต้นขาแม่อันนึงไปเสริมก็ได้ดอกนี่เห็นอ้วน
อืม
มันสิอ้วนเองดอกยามมันอ้วนน่ะ
คือ
กินข้าวนั่นน่ะซื้อปลามาเผาให้นั่นเดี๋ยวอันสิเฮ็ดน้ำจิ้มต้มไก่กินข้าวก่อน
แม่ คนชิงนี่กินจั่งใดก็บ่อ้วนสิคือลูกนี่คือลูก
เพิ่นบ่อ้วนเพิ่นบ่ค่อยกินข้าวเพิ่นบ่กินข้าวมาตั้งแต่น้อยแล้วเพิ่นสิกินพวกอันอื่นส่วนหลายกินข้าวต้มขนม
นั่นล่ะ
เป็นมาม่าก๋วยเตี๋ยวอาหารหลักคือตำบักหุ่งแต่ว่าซื้อหมกแตงมาไว้ให้แล้วนะ
แม่น
เผาปลาตำ
นะ
คลิปนี้
หมกแตง
ต้องได้บังคับ
ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe น้องต่อด้วยนะครับ
เอาแม่ไปข้าวก่อน
สวัสดีครับ